ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะนี่
แล้ว ทอดกันให้แม่มั้ง
ตอนนี้ก็กำลังจะไป
ไม่ ไอ้มัน โอ้ยปานเข้าสามทุ่มนี่
เที่ยวห้าง
แล้ววันนี้มันมาทำไอ้นั่นเนี่ย
นะคะห้าง
เออ
ห้างศาลายาที่
นึกว่าเบิร์ดกะเบิร์ด
นครปฐมโอเคนี่เดี๋ยวเราไป
พอวันไหนไม่ได้นัดเออ
ดูบรรยากาศกันดีกว่า
นัดใครอ่ะ
หนูอะเต่าเบิร์ดอะไรมานั่งกิน
เดี๋ยวให้ฟังแป๊บหนึ่ง
เอา
เออ
วันในเต้า ไม่โกรธไอ้เต้าแล้ว ไม่โกรธเนี่ย
เออ เออเหมือน ที่ คนพาตะปางกันอะไรเวลาเขาพูดอะไรมาแล้วตะปางเขาก็อารมณ์ร้อน
เออ อ่ะ
อะไร
วางแม่ไม่วาง
เออ วุ่นวาย
เรื่องเรื่องมากด้วยไงเรื่องทำบุญกันหมดอย่างเงี้ยนะอยากอย่างนี้นี่อย่างนั้น
เออ
เรา
มีใครทำได้อย่างผมบ้างนะ ผมบอกอะไรอะไรปานเนี่ยนี่แม่เนี่ยทำมาแล้วกี่ครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยมิดนะ เลี้ยงคนเลี้ยงอะไร ใหญ่ยิ่งกว่าเขาอีก
ไม่ได้เลี้ยงเฉพาะเด็กด้วยโอ้เลี้ยงคนเป็นร้อยสองร้อยเวลาไปเนี่ย
นี่แค่นี้เด็ก
เป็นผู้ก็พากันไปเอาของไปไม่รู้กี่ร้อย
ๆเออ เยอะกว่านี้อีก แล้วแล้วเนี่ยพาพวกจักรยานไปปั้นกันนะ ต้องต้อง มีใครทำได้ผม เราเกียรติรับผิดชอบ ดูแล
แก
อืม
โทรศัพท์ที่ว่าที่มันว่าลดราคาที่ห้างเนี้ยแหละ
ใช่มันหน้าเว็บมันลดไงแต่ไม่รู้หน้าช็อปมันลดไหม
หน้าช็อปคือยังไงอะ
ก็ หน้าร้านเนี่ย
ที่ไหนอะ
ก็คือในร้านอ่ะที่นั่นนั่นแหละ
เออที่ในห้างนั่นเหรอ
ใช่
เดี๋ยว
แล้วหน้าช็อปอะไร
เราจะตัดต่อ
หน้าร้านหน้าชอบหน้าร้าน
ตัดต่อไปที่ห้าง
หน้าช็อปที่ว่ามันให้คนโชว์อะไร
อีกแป๊บหนึ่ง
เออก็นั่นแหละในนั้นแหละ
นะคะ
นึกว่าหน้าช็อปโรงเรียน นี่เก๊กมันอยู่หอ
อยู่
อยู่ห้องนั้นพอยอะ
เออแล้วก็มันอยู่นู่นแล้ว เรียนอ่ะ จะมีใครวิ่งมาไหวไม่ไหวเหนื่อยใจ เหนื่อย
คนละครึ่ง
แล้วเจอกันนะคะทุกคน โอเค
แก้มพลอยมึงเคยมาใช่ไหม
ถึงแล้
เคยแต่มาอีกทาง
ว
แล้วขึ้นเคิร์ดเนี่ยมึงขึ้นรู้ใช่ไหม
รู้เนี่ยเขาไปตามทางตามเขาเลย
รถไปจอดยังไงวะ
มันมีที่จอดแบบ
นี่
จอดเลย
ตรงนี้วะล่ะ
ไม่รู้ว่าหรือว่าไปอยู่
นู่นตามเขาเลย
เอา หรือเขาออกนอกหรือเปล่า
มันมันที่จอดเลย
อ๋อมันมีที่จอดรถ มันมา โอ้ ไม่มาก็ไม่รู้ต้องเออมาดูให้เห็นกับตา อืม อืม
เดี๋ยวห้องนี้แหละ นะ เดี๋ยวมันมีทางเข้านี่ไง
อืม
ตรงนี้เอาไว้
อืม นะจอดตรงนี้แหละ
อืม เอาละ
ได้
ได้ได้ไป
จอดได้หมดแหละ
ทางทางเข้าที่จอดรถ
อะไรนะ เซ็นทรัลพลาซ่ายินดีต้อนรับ
ไม่เอาว่าเดี๋ยวรถมันออกลำบากเราลองจอดแบบนี้ดีกว่า นะ
อืมเพราะไอ้ตามยาวนี้เดี๋ยวเพื่อแบบอืมคนซ้อนซ้อน นี่เอานี่เขา ได้ทุนก็จอดได้เลยเนี่ย
อืม
เดินกลับมาถูกมันที่รถ
อืมถูก
ค่ะออกออกทางไหนกัน
จอดลงเส้นละ
เอาน้ำมันมานี่แหละน้ำมันรออยู่ในรถนี่
ฮัลโหล มันไม่เอาก็ได้ โอเคโอเค โอเค อืมเอาก่อน
เดี๋ยวลุนมาไอ้เอาออกไอ้รถไม่ติดก็ต้องลุนไงมึงแกมอย มาหนูมาลงมาลูก ไอ้ข้าวพี่เอาไว้ เด็กของข้าวเลย อ้าวก็เม็ดแม่ยังไม่ได้ลงมึงเอาลงเม็ดแม่ลงให้แม่ดี
ข้าวแล้ว
แม่สีดำ ก็อยู่ที่บนโต๊ะนั่นแหละ
น้องดึงกางเกงขึ้นหน่อย
มีป่ะ ที่เบาะอ่ะ เฮ้ยแม่พูดไว้แล้วไปไหน แม่ไปไหน เนี่ย ไหน ไป ไปเดินมานู้นทางหลังพ่อ โอ้โกงย่าลูกนี้เลย นี่คือแบบโองช่วย อืม
น้องหาแก้วนำเลยเพราะไม่รู้
แก้มก็
ยังก็ไม่รู้ ไม่รู้พามาเลย มันก็ต้องไปนู่นแหละ เขาขึ้นเราก็ต้องขึ้นตามเขา
โอ้ลุงเกี่ยวทางเข้าลุงนุ๊กขับรถลุงนุ๊กอ่ะ
รองเท้านี่ก็มดยังไม่ใส่ไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่
ไม่เข้าหรือเปล่า
เดินเยอะนะเนี่ยนะ
อย่างเรื่องง่ายมันไม่ได้ยังไง
ได้ค่ะ แล้วเราจะขึ้นยังไงเนี่ย
ไปถึงแล้ว ไปเรื่องผ่านผ่าน
พ่อจับมา
เออ เท่ป่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวบอยเก้า
ฮัลโหล เก้าเก้าเก้าเออ แก้มไหนแก้ม
โดนโทรศัพท์อยู่ตรงนั้น
ข้างบนเลย
ข้างบนเนี่ย
เออ
ไปก่อน
มันขึ้นอีกกัน
ไปเก้า เออ ไม่สบายถูกป่ะ
เราหนูกลัวเดี๋ยวกลัวมันเป็นอันเนี่ย ลืมไป แก้มเสื้อดำมันสวย เออ
เขาบอกเขาบอกให้เก้าเก้านะ บอกเก้าเลยครับเออ
ขึ้นดีกว่า ขึ้นนี่
ขึ้นเหรอ
ฉันพลอยบอกขึ้น อยู่บนนู่นเหรอ
เออน่าจะ
ไม่ถาม ไม่ถาม คนที่
เนี่ย เนี่ยร้านโทรศัพท์ก็มี
ฮะ
เอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ข้างล่างนี่ใช่ไหม ไป
ป่ะ ใช่ป่ะ
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เก่งมาแล้ว
เออ
ไหนล่ะ
เออรออยู่นะไอ้นี่ดูไม่มีชั้นหนึ่ง เออนั่นแหละ
อย่างนี้
เก่ง
ก็คือ
ขึ้นมาแล้วเหรอ
เรื่องแล้ว
มันมาจากห่อยัง
ถึงแล้ว
ถึงห่อหรือถึงนี่
มาแล้วแหละ
เครื่องเหรอเครื่องเราเนี่ย เออ
เก่ง
ไม่มันมีงานรัด
เหรอ
เออ แล้วก็คือแย่แล้ว
มีที่เนี่ยเราเขาขายเหรอ
อืม
ขายหรือเปล่า
ขาย
ไหนไม่มีบอกเลย
นี่ไง
ฮะ
ข้างในไง
โอเคเลยอ่ะ
ที่นี่ก็ไอโฟน
ไม่รู้แล้วของพี่โอเคแล้วว่าราคาเท่านี้เนี่ย
ใช่ หน้าเว็บที่แก้มไปดูมันลดไง แต่ไม่รู้ว่าในนี้มันมีหรือเปล่า
อืม
ก็เลยมาดูก่อน สีเขียวสวย
ไอไอโฟนรุ่นไหน
สิบสอง
สองรุ่นเก้าอ่ะ
ฝึกไม่เก่าหรอก รุ่นล่าสุดก็สิบสามแล้ว อันนี้
อืม
แต่ว่ามันจะออกสิบสี่แล้ว
อ๋อเลยขาดสิบสอง ขาดอีกสองปี
ก็เลย เฮ้อเฮ้อเฮ้อก็เลยเอาสิบสอง
แล้วสิบสามสิบสี่อะไรมันแตกต่างยังไงอะ
ก็น่าจะสเปคนั่นแหละแบบมันน่าจะมีลูกเล่นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตามไม่ทันนะ
อืม โคตรแพง
แล้วมันใช้ใช้อะไรได้เยอะอะ
เยอะ
ของ
กล้องกล้องมันดี
ของแม่มดนี่สิบสองสิบสาม
ไม่รู้
มันของเขาเขาเขียวแบบเนี้ย
ถ้าสีเขียวแบบนี้สิบสามมันมีแค่สิบสามไอโฟนสิบสาม
ใช่ป่ะ ของของแม่มดนี่เขียวของเขาก็เลย คล้ายๆอย่างเงี้ยนะอ๋อไอโฟน
เออไอโฟนมันคล้ายๆกันนิดนึงแต่ อืมแยกไม่ค่อยออก
แต่เครื่องมันไม่ค่อยใหญ่นะ
ไม่ใหญ่ก็พอๆกับแกมหน้าจอมันจะเต็มเลยอะ
เออ อืม
งั้นเดี๋ยว ไปทำเรื่องกลับกัน เหรอ แล้วมีภาพมาค่ะ ภาพมา เออไอ้ไอ้รถพ่อ เดียว
เนี่ยพอดีเหลือ มาแล้ว
เข้าไปปะหรือไอ้แกเข้าไป
ฮะ
เข้าไปปะ
อยู่ในนี้เหรอ ก็ไปดูไง เอาดิ
ไม่เข้าหรือไม่ดู
เอาไว้แล้ว
ดูไม่เป็น เนอะ เราก็ดูไม่เป็นนะ
ถ้าวันนี้นามดมาไหม
ไม่มา ก็มาโดน
สองหมื่นสี่แปด แล้วยังมีอะไรอีกไม่รู้เดี๋ยว
เล่นเล่นบ้างเหรอ
ฮะ
เล่นบ้างเหรอ
นี่ก็เอาบรรยากาศมาฝากกันแค่นี้นะคะทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย